สวัสดีครับผมอมรทองเมืองหลวงช่างภาพข่าวกีฬาประเทศไทยครับวันนี้มาให้ดูเบื้องหลังช่างภาพข่าวกีฬาคิงคัพครับว่าช่างภาพที่ถ่ายงานคิงคัพครั้งนี้ เรานั่งกันแบบไหนและวิธีการจัดการการนั่งช่างภาพเป็นยังไงบ้างครับผมพามาดูครับจุดนั่งช่างภาพก็จะอยู่ตรงนี้เลยครับจะมีทั้งหมด90ที่นะและจะให้ช่างภาพเข้ามารับจุดที่นั่งได้ ในช่วงห้องเพจเปิดครับของแต่ละวันก่อนเกมการแข่งขันเห็นไหมครับจะมีฝั่งละ15รวมถึงด้านข้างอีก15เป็น45ทั้งหมด90ที่ครับใครมาก่อนได้เลือกก่อนนะครับนี่แหละครับเป็นจุดนั่งของพวกเรานอกจากนี้ในห้องเพจก็จะมีรายละเอียดต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นแมตช์แข่งขันรวมถึงบัตรมีเดียที่คล้องคอว่าเราจะอยู่ตรงไหนได้บ้างครับก็จะมีครบเลยแล้วก็อาหารการกินที่ดูแลให้กับสื่อมวลชนขอบคุณมากๆนะครับสำหรับนัดชิงก็จะมีรายละเอียดว่าทุกคนต้องสวมกางเกงขายาวแล้วก็ใส่เสื้อคอปกนะครับเพราะว่าเป็นถ้วยพระราชทาน ส่วนผมเองก็จะนั่งตรงนี้นะครับเป็น Official Photo ครับถ่ายภารกิจส่วนตัวให้กับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็จะใส่ชุดหล่อนิดนึงครับแล้วก็จะนั่งด้านข้างสนามครับนี่ก็จะเป็นเรื่องราวคร่าวๆของเบื้องหลังการทำงานคิงคัพครั้งที่51ในครั้งนี้ที่จังหวัดกาญจนบุรีก็ขอบคุณมากๆครับพบกันใหม่ในปีหน้าครับสวัสดีครับ